มีคนถามผมมานะครับว่าเรียนกฎหมายเนี่ยจะต้องอ่านหนังสือวันละกี่ชั่วโมงนะครับผมก็เลยจะมาพูดถึงนะครับในพอดแคสต์ episode นี้เลยละกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับผมต้องบอกก่อนว่าการอ่านหนังสือของคนเรียนกฎหมายเนี่ยจริงๆมันบอกอ่าเป๊ะๆไม่ได้นะครับว่าเราอ่านวันละกี่ชั่วโมงนะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะไม่เหมือนกันนะครับคนเรียนกฎหมายแต่ละคนจะมีการวางแผนการเรียนนะครับที่แตกต่างกันไปนะครับแต่ว่าผมจะเฉลี่ยให้คร่าวๆแล้วกันอันนี้เอาของผมนะเอาของผมเป็นหลักแล้วกันนะครับเพราะว่าแต่ละคนจะไม่เหมือนกันเนาะ ของผมเป็นหลักคร่าวๆก็คือประมาณวันละหนึ่งถึงสี่ชั่วโมงนะอันนี้คืออ่านหนังสือนะหนึ่งถึงสี่ชั่วโมงแต่จริงๆอ่ะมันไม่ถึงสี่ชั่วโมงหรอกไอ้สี่ชั่วโมงคือรวมท่องตัวบทด้วยอะไรด้วยนะครับจริงแล้วประมาณหนึ่งถึงสามชั่วโมงประมาณนี้ถ้านับแค่อ่านหนังสืออย่างเดียวต่อวันนะต่อวัน จะประมาณนี้นะครับแต่ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันดีกว่าว่า แล้วปัจจัยอะไรนะครับที่เราจะต้องมาดูเพื่อคำนวณว่าเราควรที่จะต้องอ่านหนังสือวันละกี่ชั่วโมงโอเคไหมสำหรับคนที่เรียนกฎหมายนะครับโอเคไหมนะครับผม list ออกมานะครับทั้งหมดสามข้อนะครับที่เป็นปัจจัยในการดูว่าเราควรที่จะต้องอ่านหนังสือวันละเท่าไหร่ผมใช้คำนี้นะวันละเท่าไหร่นะครับ ปัจจัยข้อแรกนะครับก็คือวิชาที่ลงทะเบียนเรียนนะครับแน่นอนลงเยอะก็ต้องอ่านเยอะจริงไหมลงน้อยก็อ่านน้อยนะครับอันนี้ก็แล้วแต่คนนะบางคนลงเต็มหน่วยกิตไม่ว่ากันนะครับแต่ว่า มันก็ต้องอ่านเยอะกว่าอยู่แล้วนะบางคนลงอ่าไม่ได้เต็มนะครับก็อ่านน้อยกว่านะครับ นะซึ่งปัจจัยนี้แหละเราจะเอามาคำนวณในการดูว่าเฮ้ยเราควรจะต้องอ่านหนังสือวันละเท่าไหร่นะครับ โดยที่เราจะมาดูว่าวิชาที่ลงทะเบียนเรียนกี่วิชา ในแต่ละวิชานั้นนะมีหนังสือกี่เล่มนะครับที่เราจะต้องอ่านให้จบที่ควรจะต้องอ่านให้จบอะเพื่อให้เราแบบมีความรู้เพียงพอที่จะไปสอบได้นะครับสมมุติว่าเราลงเจ็ดวิชา วิชาละเล่มนะเท่ากับว่ามีเจ็ดเล่มจริงไหมทีนี้เราก็ลองดูซิว่าไอ้เจ็ดเล่มเนี้ยมันมีความหนาบางแค่ไหนวะหนังสือมันเล่มใหญ่แค่ไหนแล้วลองมาคำนวณดูซิว่าเฮ้ย เราเราอ่านชั่วโมงหนึ่งอะเราอ่านไปได้ประมาณเท่าไหร่แล้วก็ลองดูซิว่าเฮ้ยถ้ากูจะต้องอ่านให้จบเนี่ยกูจะต้องอ่าน วันละกี่ชั่วโมงวะมันถึงจะจบเจ็ดเล่มเนี้ยได้นะภายในระยะเวลาที่ที่เรามีอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือข้อแรกที่เราจะเอามาคำนวณกันก็คือวิชาที่ลงทะเบียนเรียนนะครับ ต่อมาปัจจัยข้อที่สองนะครับก็คือแล้วเวลาล่ะ เวลามีเยอะแค่ไหนนะครับ ถ้าเราลงทะเบียนเรียนเยอะนะครับแต่เวลามีน้อยนะครับเราจะไปใช้วิธีการอ่านหนังสือแบบปกติไม่ได้ก็คือแบบอ่ะมีหนังสือกี่เล่มก็อ่านไปให้หมดเพราะว่าอะไรมันอ่านไม่ทันอยู่แล้วนะครับถ้าเวลามีน้อยนะอย่างเช่นอะไรบ้างคนที่ทำงานไปด้วย เรียนไปด้วยแน่นอนเวลาคุณมีน้อยกว่าคนที่เรียนอย่างเดียวหรือน้องๆนะครับที่เรียน pre degree โอเคไหม มันก็ไม่ได้ต่างกับคนที่เรียนไปด้วยทำงานไปด้วยแหละก็คือมันมีภาระ ก้อนใหญ่ๆนะที่ต้องรับผิดชอบก็คือการเรียนมัธยมของตัวเองเนี่ยแล้วมันก็จะต้องแบ่งเวลาในการมาเรียน กฎหมายเอาแบบนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นดูเวลาของตัวเองถ้าเวลาตัวเองมีน้อยอย่างเช่นเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยหรือ พี ดี จี นะครับให้ใช้วิธีการ manage การอ่านหนังสือ ที่มันน้อยลงนะครับอย่างเช่นจากปกติที่เราต้องบอกว่าเฮ้ยอ่านให้จบ เจ็ดเล่มเราอาจจะเปลี่ยนใหม่เป็นว่าโอเค ทำยังไงให้ให้ให้เราสามารถอ่านในเวลาที่ยังมีอยู่ได้นะหนึ่งเลยอาจจะลงทะเบียนเรียนน้อยลงไหม อ่าแต่ถ้าลงทะเบียนเรียนน้อยลงไม่ได้อ่าลองดูซิว่าจะทำไงให้เรามีความรู้เพียงพอจะไปสอบได้โดยที่อ่านหนังสือให้น้อยลงอ่ะลองคิดซิว่าเอ้ยทำทำไง ฟังคำบรรยายไหมถ้าฟังคำบรรยายมันจะประหยัดเวลากว่าไหมวะอะไรเงี้ย นะครับก็ลองมาคำนวณดูสมมุติว่าโอเคเลือกที่จะฟังคำบรรยายก่อนโอเคฟังคำบรรยายแล้วกันวะถ้าฟังไม่เข้าใจค่อยเปิดหนังสืออ่านในจุดที่ไม่เข้าใจเห็นไหมอันนี้มันก็คือการประหยัดเวลาอย่างหนึ่งใช่ไหมครับเพราะว่าการฟังคำบรรยายหนึ่ง section มันก็จะมีอยู่ทั้งหมดประมาณสิบสองครั้งใช่ไหมครับสิบสองถึงสิบสี่ครั้งครั้งหนึ่งประมาณสองชั่วโมงนะครับซึ่งถ้าถ้านับการอ่านหนังสือทั้งเล่มกับการฟังคำบรรยายแบบทั้งหมดเนี่ย หนึ่ง section เนี่ยการฟังคำบรรยายจะใช้เวลาน้อยกว่านะเพราะฉะนั้นถ้าคนที่เรียนด้วยทำงานไปด้วยเนี่ยอาจจะใช้วิธีการโอเคฟังคำบรรยายแล้วอ่านหนังสือเสริมเอาก็ได้แต่คนที่เรียนอย่างเดียวผมก็แนะนำว่าคุณทำไปทั้งคู่นั่นแหละในเมื่อคุณมีเวลาเยอะกว่าแล้วคุณก็ใช้ให้มันเป็นประโยชน์ไปเลยก็คืออ้าวฟังคำบรรยายทั้งหมดแล้วก็อ่านหนังสือทั้งหมดนะครับคุณจะความรู้คุณจะแน่นกว่าอยู่แล้วแต่ถ้าคุณมีเวลาน้อยคุณต้องทำไง คุณก็ต้องวางแผนที่มันจะ มีความแบบได้ประสิทธิผลที่ที่สูงที่สุดในเวลาที่น้อยที่สุดให้ได้นะครับเห็นไหมเพราะฉะนั้นเรื่องเวลานี้ก็สำคัญที่เราจะเอามาดูว่าเราควรจะอ่านหนังสือวันละกี่ชั่วโมงวันละเท่าไหร่นั่นเองนะครับ ต่อมาก็คือปัจจัยข้อที่สามนะครับปัจจัยข้อที่สามก็คือการวางแผนการเรียนของแต่ละคนนะครับแต่ละคนวางแผนการเรียนไม่เหมือนกันนะอันนี้ไม่ได้มีตายตัวโอเคไหมไม่ได้มีตายตัวว่าเราจะต้องวางแผนยังไงโอเคไหมครับบางคนอาจจะวางแผนโดยการโฟกัสไปที่การฟังคำบรรยายเป็นหลักอ่าอย่างที่บอกบางคนบอกว่าเฮ้ยผมจะให้ผมอ่านหนังสือแบบหมดเลยอ่ะโหผมผมไม่ไหวว่ะ แต่ผมเป็นคนชอบฟังมากกว่านะผมผมผมฟังได้ผมชอบฟังมากกว่าอ่าบางคนอาจจะบอกงั้นโอเคงั้นผมวางแผนที่จะฟังคำบรรยายเป็นหลักแล้วกัน เออ แล้วก็อ่านหนังสือลดลงคืออ่านหนังสือให้มันน้อยลงแล้วก็ไปไปเพิ่มตรงฟังคำบรรยายแทนอ่าอย่างนี้ก็ได้นะครับเท่ากับว่าคนที่โฟกัสในเรื่องการฟังคำบรรยายเป็นหลักแปลว่าอะไรครับแปลว่าจำนวนชั่วโมงในการอ่านหนังสือของเขาก็จะน้อยกว่านั่นเองโอเคไหมแต่ถ้าอีกคนนึงบอกว่าเฮ้ยผมฟังคำบรรยายทีไรผมหลับทุกทีเลยว่ะ ผมแบบไม่ค่อยชอบฟังเลยว่ะอะไรเงี้ยผมขออ่านหนังสือเป็นหลักได้ไหมแล้วแบบเออฟังคำบรรยายผมขอฟังแค่แบบ section เดียวอ่ะอย่างเงี้ยได้ไหมผมไม่อยากฟังเยอะนะครับ ก็ได้เห็นไหมแต่ว่าแปลมันมันแปลว่าอะไรครับมันแปลว่าจำนวนชั่วโมงในการอ่านหนังสือต่อวันของคนที่อ่านหนังสือเป็นหลักเนี่ย ก็จะเยอะกว่าไงก็จะเยอะกว่าคนที่ฟังคำบรรยายเป็นหลักใช่ไหม เนี่ยเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับการวางแผนการเรียนแหละว่าแต่ละคนเนี่ยมีแผนการเรียนยังไงบ้างโอเคไหมครับมีแผนการเรียนยังไงบ้างผมไม่แน่ใจว่ามันมันมีไหมนะคนที่อ่าเรียนจบนิติศาสตร์แล้วก็เรียนแบบได้เกรดดีๆเลยอะนะครับแล้วไม่อ่านหนังสือเลยอันนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามีไหมแบบฟังคำบรรยายอย่างเดียวอย่างเงี้ยแต่เท่าที่ผมผ่านมานะทั้งตัวผมทั้งคนใกล้ตัวผมเพื่อนผมที่เรียนจบนะครับหรือรุ่นพี่รุ่นน้องอะไรเงี้ยที่เรียนจบ อ่านอ่านกันทุกคนนะครับอ่านกันทุกคนนะครับแต่ว่าอ่านมากอ่านน้อยเนี่ยไม่เหมือนกันโอเคไหมนะครับก็หวังว่าอันนี้ก็จะตอบคำถามได้แล้วกันนะครับว่าเรียนนิติศาสตร์เนี่ยจะต้องอ่านหนังสือวันละกี่ชั่วโมงนะครับนะ ให้ทุกคนเห็นว่าเฮ้ยมันมันไม่สามารถที่จะตอบตรงๆได้ปัจจัยมีหลายอย่างนะครับอย่างที่ผมบอกวิชาที่ลงทะเบียนเรียนลงทะเบียนเรียนมากน้อยเวลาที่เรามีเยอะมากน้อยแค่ไหนแต่ละคน ชีวิตแต่ละคนมันไม่เหมือนกันไงบางคนเรียนอย่างเดียวบางคนต้องมีภาระหน้าที่อย่างอื่นใช่ไหม แล้วอีกอย่างหนึ่งคือการวางแผนการเรียนแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันอีกบางคนชอบแบบนี้บางคนวางแผนแบบนี้มัน work บางคนวางแผนแบบนี้มันไม่ work อะไรก็ว่าไปเห็นไหม ปัจจัยพวกนี้แหละที่มันจะมีผลต่อจำนวนชั่วโมงในการอ่านในแต่ละวันนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับที่กำลังเรียนคณะนิติศาสตร์อยู่หรือว่าใครก็ตามที่รู้สึกว่าเฮ้ยจะเรียนดีไหมคณะนิติศาสตร์นะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วกันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกด Subscribe ให้กับ Tiger Rabbit Law ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมโป่ง Tiger Rabbit Law ก็ลาไปแค่นี้แล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ